รายได้ต่อปีเท่าไหร่ถึงควรจะพิจารณาซื้อ SSF คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะฮะและนี่คือช่อง Kelly VI Coach ครับ มีคำถามส่งเข้ามานะฮะว่ารายได้ต่อปีนะประมาณ สามแสนแปดหมื่น นะครับโดนหักภาษีไปปีละ สี่ถึงห้าพัน นะครับมีประกันสังคมนะครับมีค่าลดหย่อนด้วยซึ่งอันนี้ไม่ทราบว่าค่าอะไรนะครับแล้วก็มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะแต่ว่าไม่ได้แจ้งมาว่าหักลดหักไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถามคำถามคือจำเป็นต้องซื้อกองทุน SSF หรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับผมเดาจากอายุของผู้ถามนะน่าจะยังอายุไม่มากนะครับน่าจะไม่เกิน สามสิบนะครับหรืออาจจะอยู่แถวๆนี้เนี่ยแหละนะครับทีนี้ไอเดียในการที่เราจะพิจารณาว่าเราจะซื้อกอง SSF ดีหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือ ต้องดูว่าเงินที่เราเหลือนะครับหลังจากที่เป็นรายได้สุทธิที่จะเอาไปถูกหักภาษีเนี่ยครับมันอยู่ในเกณฑ์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเพราะว่า SSF เนี่ยมีเงื่อนไขอยู่ว่าเราจะต้องถือนะอย่างน้อยก็คือ สิบ ปีนะครับคืออไม่ได้สนอายุนะฮะเราไปซื้อตอนอายุ ห้าสิบ ก็ต้องถือ สิบ ปี เราซื้อตอนอายุ สามสิบ ก็ถือ สิบ ปีเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมเคยมีทำคลิปเอาไว้ตั้งแต่ตอนช่วงก่อน ก่อนที่เขาจะเริ่มมีขาย SSF แล้วอะว่ามันน่าจะเหมาะกับใครนะครับก็อันนั้นเนี่ยโดยโดยมุมมองส่วนตัวนะคิดว่าเหมาะกับคนที่ซื้อก่อนอายุสี่สิบนะครับแต่จริงๆเราจะซื้อ delay มาอีกหน่อยก็ได้นะครับมันก็เป็นการเป็นการวางแผนในการวาง cash flow ในอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับเอาไว้สามารถวางแผนช่วงหลังเกษียณได้ด้วยเหมือนกันนะครับคราวนี้มาสู่คำถามตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องมาคิดแบบอย่างนี้นะครับคือถ้าสมมุติว่ารายได้ของเรานะรายได้สุทธิเรานะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น นะครับเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ได้แจ้งข้อมูลอะไรอย่างอื่นมาเลยนะครับก็สิ่งที่เราจะใช้เป็น ค่าใช้จ่ายได้แน่นอนนะครับก็คือหักไป หนึ่งแสนแรกนะครับอันนี้สำหรับคนที่มีเงินเดือนประจำนะครับก็หักไปได้ หนึ่งแสน ลดหย่อนตัวเองเนี่ยอีก หกหมื่น นะครับตอนนี้จะเหลือฐานอยู่ สองแสนสองหมื่น นะครับคราวนี้มีประกันสังคมด้วยนะครับแต่ว่าก็ผมให้หักเป็นประกันสังคมแบบปกตินะก็คือสูงสุดไม่เกิน เก้าพัน ต่อปีนะครับก็ลบไปอีก เก้าพัน ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะมีโปรโมชั่นนะครับที่ประกันสังคมเขาคิดน้อยกว่าปกตินะครับแต่อยากให้มันเป็นเกณฑ์ปกติละกันนะครับเราจะได้เอาไปคำนวณได้นะครับพอหักออกไปแล้วเนี่ยก็เหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะทีนี้มีลดหย่อนอย่างอื่นซึ่งอันนี้ผมไม่ทราบว่าคืออะไรนะครับก็เลยไม่แน่ใจนะก็ข้ามไปก่อนละกันแต่ว่ามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยผมสมมุติเอาละกันนะว่าถ้าเราหักออกไปนะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับก็จะ สามแสนแปดหมื่น คูณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับเราก็หักออกไปจากก้อนนี้อีกนะครับ หนึ่ หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ปึ๊บปึ๊บนะฮะเน็ตแล้วเนี่ยเราจะเหลืออยู่ที่ประมาณแสนเก้านะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับคราวนี้ไอ้เงินตรงนี้ถ้าไม่มีการบริจาคถ้าไม่มีซื้อประกันชีวิตถ้าไม่มีซื้ออะไรอย่างอื่นแล้วเนาะนะครับก็สมมุติว่าอันนี้คือเข้าตารางฐานภาษีเลยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกนะครับยังได้รับการยกเว้นอยู่นะครับก็จะเหลืออยู่ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับและ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย เนี่ยแหละคือคิดภาษีอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะทีนี้น้องที่ส่งเข้ามาบอกว่าถูกหักภาษีไปประมาณปีละ สี่ถึงห้าพัน ผมเข้าใจว่าน่าจะขอคืนได้นะนะครับก็น่าจะได้คืนมาประมาณสัก สองถึงสามพัน บาทนะครับคราวนี้คำถามคือแล้วเราควรที่จะไปซื้อ SSF หรือเปล่านะครับถ้าในแง่ของมุมมองเรื่องของการไปลดหย่อนภาษีนะครับก็ต้องบอกว่ามันลดได้น้อยมากนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้คุ้มนะครับแต่ถ้าเรามองในมุมมองของการวางแผนเกษียณนะหรือว่าอยากจะเก็บออมนะครับแล้วเรามีกระแสเงินสดเหลืออยู่พอสมควรนะครับเราจะไปซื้อเอาไว้นะครับปีละหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับก็คือต้องไม่เกิน รายได้ของเราด้วยนะครับซึ่งฐานของเราเนี่ยถ้าอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น นะครับในตัวของกอง SSF นะครับเราจะสามารถซื้อได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่เกิน สองแสน บาทนะครับซึ่งอันนี้คือถ้าซื้อเต็มแม็กซ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งในชีวิตจริงคงไม่ได้สามารถซื้อขนาดนั้นนะเพราะว่าสภาพคล่องของการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเราอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะเก็บเงินเอาไว้แบบเอาไว้ออมไว้อะไรแบบนี้นะครับก็ไปซื้อกอง SSF ก็ได้นะครับคือเราจะไม่ได้ซื้อในมุ่งเน้นไปเรื่องของการประหยัดภาษีละแต่ว่าเราจะมุ่งเน้นไปเรื่องของการออมนะครับคราวนี้คำถามเนี่ยซื้อเท่าไหร่ดีนะครับก็ถ้าจากการคำนวณเมื่อตะกี้นะครับตัวเลขเนี่ยจะเห็นว่าตัวรายได้สุทธินะครับที่จะต้องมาถูกคิดภาษีเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับถ้าเป็นคนใช้เงินประหยัดนะครับและเหลือกระแสเงินสดอยู่เยอะนะเรามีเงินสดอยู่เกิน สี่หมื่นเก้าพัน นะครับจะซื้อทั้งหมดนี้เลยก็ได้ก็คือเราจะไม่เสียภาษีเลยสักบาทนะฮะประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามีไม่มากพอนะครับก็คือใช้จ่ายปกติอะนะฮะเราก็อาจจะซื้อหมื่นสองหมื่นก็แล้วแต่อย่างน้อยๆนะครับเราจะมั่นใจได้ว่าในอนาคตอีกสิบปีข้างหน้านะเรามีออมเงินเอาไว้ละนะครับอย่างน้อยปีละ สองหมื่น สามหมื่น อะไรก็ว่าไปตามที่พวกเรามีนะครับอันนี้ก็คืออยู่ในอีกมุมหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ ในด้านของข้อดีของมันนอกเหนือจากการลดหย่อนภาษีอีกเนี่ยก็คือเนื่องจากว่ามันขายไม่ได้ไงพอมันขายไม่ได้นะครับการที่เอาเงินเข้าไปไว้ใน SSF เนี่ยมันก็มีข้อบังคับคือกฎหมายมันบังคับเอาไว้นะครับทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยอยากขายนะเพราะว่าเราถ้าเราเอาไปลดหย่อนภาษีแล้วเนาะเราก็จะไม่อยากขายออกมานะนี่มันก็เป็นตัวช่วยของมันแต่ถ้าเราเอาไปซื้อกองธรรมดานะครับแล้วคิดว่าตัวเองเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งนะกิเลสไม่สามารถชวนให้เราไปซื้อของที่เราอยากได้นะฮะไม่มีพวกชุดโกโกวาอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ซื้อกองธรรมดาก็ได้นะครับเพราะว่าภาษีที่ลดหย่อนไปได้เนี่ยภาษีที่ลดลงมาได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ significant มากนะครับแต่ก็ถ้ามองว่าอยากจะได้เฮ้ยมันทั้งสองต่อนะก็ จะเอาไปซื้อ SSF ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีปัจจัยอย่างอื่นอะไรอีกด้วยนะครับที่จริงแล้วถ้าให้คำปรึกษาส่วนตัวนะครับผมจะดูเรื่องสถานะด้านอื่นๆด้วยนะครับตอนนี้มีภาระอะไรที่จำเป็นต้องผ่อนต้องซื้ออยู่หรือเปล่านะครับต้องส่งเงินให้ทางบ้านไหมนะครับแล้วปัจจุบันอายุเท่าไหร่อันนี้เราก็จะดูหลายๆมิตินะครับเข้ามาดูว่ามันเหมาะสมไหมกับการที่จะใส่เงินเข้าไปตรงนี้นะครับก็ถ้าใครที่อยากจะ ส่งคำถามนะครับอยากจะปรึกษาเพิ่มเติมอยากมีที่ปรึกษาการลงทุนนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ Line at KellyVIcoach นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ ส่งคำถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าลองทักเข้ามาว่าอยากมีที่ปรึกษาการลงทุนนะครับจะต้องทำยังไงบ้างนะครับเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับฝากช่วยแชร์นะครับ Subscribe ช่องด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับแล้วก็เราจะได้เจอคอนเทนต์ดีๆกันในคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ